รับซื้อรถให้ราคาสูงที่สุดนะครับ รับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ รถเข้าใหม่แทบทุกวันนะครับผม ให้ราคาสูงจริงนะฮะ อย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับ รับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะอ่ายิ่งสวยเรายิ่งให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้น ไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้น และมีทีมงานไปรับรถถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าคุณจะอยู่สามจังหวัดชายแดนใต้หรือจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เราไปรับซื้อถึงหน้าบ้านโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นเลยนะครับผมอ่าไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ add ไลน์ แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า หรือสแกน คิว อาร์ Code มาได้เลย แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า นะครับผม โอเคครับผม ไปไปชมรถที่น่าสนใจกันดีกว่านะฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชม ตัวนี้ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ เทาแลมโบที่ทุกคนตามหานะฮะ สีนี้หายากมากๆ คุณผู้ชมครับ และคันนี้เนี่ยวิ่งมาแค่ สี่พัน โลเท่านั้นนะฮะ ยางเยิงใหม่กริบหมดเลยนะครับ ดิสเบรกนี่ใสกริบ ตัว เอ บี เอส เห็นไหมฮะ เงาสะท้อนแทบจะเป็นกระจกอยู่แล้วนะครับ นี่สภาพรถสวยมากๆ บังโคลนหน้าไม่มีรอยเลยนะครับ คันนี้เนี่ยสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกบวกถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยคือสวยกริบมากๆ ไม่มีล้ม ไม่มีชน ไม่มีแปะด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ก้านเบรกของเขานะฮะ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ แท้ตรงรุ่นนะครับผมอ่าตัวชิวหน้านะครับจะเป็นชิวสี smoke นะครับสามารถปรับระดับได้นะ ปรับให้สูงต่ำได้นะครับผมนะแล้วก็ตรงแฮนด์นะฮะตรงแฮนด์เนี่ยใส่ตัวเยื้อง Motowolf ทำให้ไม่ต้องก้มมากเกินไปนะฮะระยะแฮนด์มันจะพอดีมือมากยิ่งขึ้นขับแล้วสบายหลังมากยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับสาย touring หรือว่าขี่ในเมืองก็ทำได้นะครับผมส่วนตรงนี้นะฮะบางคนมีกล้อง GoPro หรือว่าทำช่องท่องเที่ยว หรือว่าอยากจะเก็บคลิปท่องเที่ยวนะครับตรงนี้สามารถหนีบกล้องได้นะครับผมหรือว่าจะใส่ตัวจับแขวนแกงก็ได้นะครับผมแต่ตรงนี้เขามีมาให้แล้วนะครับผมตัวแขวนแกงนะฮะเราแขวนกุญแจให้ดูเลยนะครับตัวนี้มีกุญแจบล็อกด้วยไม้ไอติมมีบาร์โค้ดครบนะครับกุญแจรีโมทมีพร้อมนะครับผมส่วนด้านซ้ายด้านขวาของเขาเนี่ยนะฮะก็จะใส่ เรียกว่าการ์ด Motowolf นะครับผมตัวนี้เนี่ยเวลาล้มอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะ save ตัวรถ save ตัวคุณคนนั่งนะฮะได้ดีพอสมควรเลยนะครับเนี่ยฮะเห็นไหมฮะมันก็จะไม่โดนแทบไม่โดนตัวรถเลยนะครับอ่ะตรงนี้นะครับตีนเป็ดใส่ของ ADV แท้นะครับเป็นงาน ซี เอ็น ซี สวยงามมากๆพรีเมียมสุดๆนะครับมันทำให้ฐานเนี่ยตั้งได้ดีมากยิ่งขึ้น ฐานใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับมันไม่ใช่เป็นเหล็กกล่องธรรมดาแล้วนะฮะอ่ะอันนี้เดิมนะครับที่พักเท้าแน่นตึบตับโช้คหลังดีอยู่แล้วนะครับใช้ใส่ของโชว่ามาตั้งแต่กำเนิดเลยนะฮะเป็นตัวสี่วาล์วเรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องยนต์ อี เอส พี Plus ใสแม้กระทั่งลูกยางแข้งเครื่องก็สวยนะครับผมนะยางใหม่ใต้ท้องสดนะครับผมประหยัดน้ำมันมากตัวนี้ สี่สิบ กว่าโลลิตรนี้เห็นได้ไม่ยากเลย ตัวด้านหลังนะครับเหมาะกับหน้าฝนมากๆนะฮะเพราะว่าใส่ตัวกันดีดมาให้แล้วอย่างหล่ออย่างซิ่งเลยนะครับผมกันดีดเดิมมีมาให้ด้วยใส่ซ้อนสองแบบนี้ดูแล้วเท่ดีนะครับผมส่วนจับหลังนะครับเดี๋ยวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะจะไม่ได้เป็นจับหลังแบบที่ต้องเอาจับหลังเดิมออกแล้วนะจะเป็นจับหลังที่แบบแทรกเข้าไปในตัวนี้นะฮะมันทำให้จับหลังเดิมเนี่ยมันยังคงอยู่บางคนที่เขาถนัดที่จะจับจับหลังเดิมแบบนี้ก็ยังทำได้จับแบบใหม่ก็ยังแบบได้นะครับผมหรือจะจับด้านนอกนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันเป็นอ่าตัวนี้นะฮะค่อนข้างแข็งแรงแล้วนะครับผมนี่ฮะมียี่ห้อด้วยนะครับผมนี่ฮะ อ่าส่วนปี๊บหลังนะครับผมก็เป็นปี๊บจริงๆ ไม่ใช่กล่องพลาสติกนะครับแปะสติกเกอร์ เอช ทู ซี มาด้วย ตัวนี้ดีมากๆ มีเบาะหลังมาให้รองรับหลังผู้โดยสารหลังนะครับผมนิ่มด้วยนะ นุ่มๆนิ่มๆ แต่ firm นะครับ แล้วก็กล่องเนี่ยขนาดไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กมากจนเกินไป เวลาปลดล็อกก็ปลดง่ายนะครับ กดแค่นี้ปลดล็อกได้แล้วนะฮะแบบนี้นะปึ๊บเปิดเข้ามานี่มีบุใส่แหมแท็บลงแท็บเล็ตใส่มือถือนะครับผมกุญจงกุญแจกระเป๋าตังค์แล้วข้างหลังเนี่ยเนี่ย กันกระแทกบุนุ่มด้วยนะครับ สวยงามมากเลยนะฮะอ่ะใครที่จะเอาไป touring นะครับ ตัวนี้ไม่ควรพลาดนะ มีกุญแจให้ครบพร้อม ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกถาดด้านล่างนะครับ เป็น rack นะครับผม ด้านนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าอ่าสวยสดงดงามนะครับ ไม่มีล้มชนหนักไม่ได้มาทั้งสิ้น สภาพรถเนี่ย โอ้โหหนึ่งในร้อยครับคุณผู้ชม บอกเลยว่าหนึ่งในร้อยจริงๆ อ่ะ คันนี้นะฮะ ก็มาพร้อมกับระบบ เอ บี เอส ที่ล้อหน้านะครับผม แล้วก็มี traction control นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูใต้เบาะกันนิดนึงนะครับปุ๊บ ใต้เบาะเนี่ยกว้างมากนะฮะ เอาจริงๆ แค่ใต้เบาะอย่างเดียวใส่พวกกระโปรงกระเป๋าเสื้อผงเสื้อผ้ามันก็โอเคแล้วนะครับผม แต่ว่ามีกล่องหลังด้วยก็ touring ได้ง่ายยิ่งขึ้น อุปกรณ์มีครบนะครับ คันนี้น้องๆป้ายแดงเลย รถบ้านมือเดียว ปี สองพันยี่สิบสาม ด้วย สวยสดใหม่นะครับ มี book service ด้วยนะครับผมไปเอาเข้าศูนย์ได้ต่อได้เลยนะฮะ อ่ะปึ๊บนี่ครับทั้งคันนะครับ สวยมากๆ ของแต่งทะลุหมื่นแน่นอน เอาง่ายๆแค่ปี๊บเนี่ยแค่ปี๊บใบเดียวเนี่ยสามสี่พันไปแล้วนะคุณผู้ชมนะ ไม่รวม rack ไม่รวมตรงนี้นะครับ ถ้ารวมเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยผมว่าทะลุหมื่นแน่นอนนะ ของแต่งอย่างเดียวหมื่นกว่าบาทแน่นอนนะครับ แล้วตัวรถเนี่ยโอ้โห ต้องบอกเลยว่าเทาแลมโบนิยมมากๆ เอาจริงๆนะ นิยมกว่าพวกแบบลาย Limited Edition อีกนะครับผม เพราะว่าความวิเศษของมันเนี่ยคือมันเบิกอะไหล่ได้ตลอดนะครับ ตัว Limited เนี่ยถ้าเกิดมีรอยคุณอาจจะต้องเลือกทำสีเอานะครับเพื่อให้เป็นเหมือนเดิมนะฮะหรืออนาคตถ้าเก่ามากๆ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนชุดสีนะครับถ้ามีให้เปลี่ยนก็ดี ถ้าไม่มีให้เปลี่ยนก็ต้องไปเปลี่ยนเป็นสีอื่นแทนนะครับแต่ว่าตัวสีเทาแลมโบเนี้ย ยุคนี้สมัยนี้ต้องบอกเลยเลยว่าเฟี้ยวมาก แล้วถ้าเกิดคุณยิ่งได้แบบเดิมโรงงานแบบนี้ คุณแทบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับผมนะสีสวยมาตั้งแต่กำเนิดเลยไม่ต้องไปนั่งทำสีเองนะครับแล้วก็คนที่ขี่เอาไว้ใช้งานเนี่ยคันนี้คือเรียกว่าใครก็เอาไปใช้งานได้นะครับไม่ว่าผู้ใหญ่จะขี่ไปทำงานก็ดูภูมิฐาน จะเอาออกทริปก็พร้อมอยู่แล้วไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะครับหรือว่าจะเอาไปเป็นพี่ๆไรเดอร์อาจจะเปลี่ยนกล่องหลังนี้ให้ใหญ่ขึ้นก็ทำได้ประหยัดน้ำมันดีด้วยแล้วลุยได้ด้วยนะครับคันนี้เลยบอกว่าตอบโจทย์คนที่จะเอาไปใช้งานนะฮะต้องบอกเลยว่าคุ้มค่า เพราะว่าถ้าคุณเอาไปแต่งเพิ่มของแต่งเป็นหมื่นแน่นอนนะครับผมรถเดิมๆเท่าไหร่แล้วนะฮะอ่ะไปดูกันดีกว่าว่าเครื่องยนต์เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอน add ไลน์แบบจับมือทำกันนะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวิธีการ subscribe นะครับผมอันนี้คือหน้าช่องของผมนะฮะจริงๆคุณเข้า YouTube เนี่ยคุณสามารถเลือกนะครับนี่ฮะเลือกนะฮะแล้วกดพิมพ์ว่า Wolfper Bike บนนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เข้าไปภายในช่องนะครับก็จะขึ้นมาหน้า interface แบบนี้นะครับให้คุณกดติดตามนะฮะกดติดตามแล้วเนี่ยกดเลือกลงมานะครับจะสามารถแจ้งว่าให้แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผมอ่าก็จะไม่พลาดการติดตามนะครับกับรถที่ช่องนะฮะรถที่ช่องมาเรื่อยๆนะครับผมนะก็ ทุกคันจบค่อนข้างไว ลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีนี้นะฮะมันจะทำให้ระบบของ YouTube เนี่ยไปแจ้งเตือนคุณได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของการแอดไลน์นะครับคุณผู้ชมเราจะเลือกไปที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับสมมุติผมย้อนกลับไปเลยนะครับว่า ไปสู่หน้าแรกเลยหน้าหลักนะครับผมคุณสามารถเลือกเข้าตรงเพิ่มเพื่อนนะครับ ตรงที่เป็นสัญลักษณ์รูปคนนะฮะเป็นบวกนะครับ แล้วก็กดเลือกค้นหา มีให้เลือกสองอย่าง อย่าเพิ่มด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ให้เพิ่มด้วย ไอ ดี ไลน์ นะครับผมคุณแค่พิมพ์ แอด นะครับผม นะ แอด แบบนี้ตัวสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย ดับเบิลยู หก สาม ห้า แค่นี้นะครับ แล้วกดแว่นขยายทางด้านขวานะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ คุณก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ อันนี้เขาเพิ่มเพื่อนแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับผม
มาต่อกันเลยนะครับผมจับถ้อยเสียให้ดูนะครับ ตรงที่เป็นส่วนของโลหะนะฮะแล้วเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับ ปึ๊บปึ๊บนี่ กำสตาร์ท นี่ทีเดียวติดนะครับผมไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเลยนะฮะอ่ารอบเดินเบานะครับขึ้นมาเลยเห็นไหมฮะบิดปุ๊บมาบิดปุ๊บมาเห็นไหมครับอ่าเดี๋ยวมีแสงสะท้อนบิดมาปั๊มติ๊กทำงาน ความเร็วทำงานไมล์ทำงานเห็นไหมฮะบิดนุ่มมากคุณผู้ชมครับ Idling Stop ติดครบหมดนะนี่ฮะเห็นไหมฮะติดครบหมดมาดูควันขาวกันมีบ้างไหม อ่า นี่ควันขาวไม่มีนะฮะ โอ้โห บิดสนุกมากคุณผู้ชม ด้วยความที่รถมันยังใหม่อยู่ด้วยนะ นี่ฮะ traction control ติดครบนะครับบนหน้าจอนี้นะ ในส่วนของระบบไฟนะครับผมตรงนี้นะฮะอ่าเขาใช้ประกับนะครับผมเป็นประกับแต่งมานะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยปกติแล้วไฟสูงไฟต่ำมันจะต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เขามาใส่ตรงนี้แทนนะฮะ ซึ่งมันทำให้ใช้งานได้ง่ายกว่านะครับ กดตรงนี้ได้เลยนะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวให้ดูกันหน้าปัดหน้าจอตัวจริงนะครับ นี่กดได้เลยง่ายๆ นุ่มๆเลยนะฮะ นี่นะฮะนุ่มๆเลยนะครับผมอันนี้ผมชอบนะ อันนี้พูดเป็นการส่วนตัวนะครับคือชอบนะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดกดไฟพาร์หรือใครขอทางอ่ะจากจุดนี้มันไม่ถนัดนะครับคุณผู้ชม แต่ถ้ากดกดจากจุดนี้ กึกกึกง่ายมากๆนะครับผมเวลาออกทริปอันนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะครับอ่าแล้วตรงนี้สวิตช์เนี่ยคุณสามารถไปต่อ อันนี้เขาไม่ได้ต่อ แต่สามารถเอาไปต่อเข้าแบบเปิดปิดไฟหน้าอะไรพวกนี้ได้นะครับ ก็ไป modify ไปเล่นกันดูนะครับ สนุกสนานกันไปนะครับ ของมีคุณภาพนะนี่ฮะอ่าไฟ idling stop ติดนะครับผมไฟผ่ามาไฟ hazard ติดครบหมดเห็นไหมฮะซ้ายขวาติดนะครับหน้าหลังติดครบหมดนะครับไฟท้ายติดครบนะครับไฟเบรกนี่ปึ๊บปึ๊บนี่ครบถ้วนนะครับผมใช้งานได้ครบหมดนะฮะอ่ะโอเค ปิดปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะครับแล้วก็อ่ะเรียบร้อยนะครับอ่ะตรงเก๊ะนี้นะครับผมจะมีอ่า ยู เอส บี Type A มาให้นะครับหนึ่งจุดนะครับสามารถใส่เพื่ออ่าชาร์จแบตเตอรี่มือถืออะไรพวกนี้ได้ แล้วก็ใส่ของกระจุกกระจิกตรงนี้ได้นะ พวกแบบกระเป๋าตังค์กุญจงกุญแจอะไรพวกนี้ที่กุญแจอย่างเงี้ยใส่ตรงนี้ได้นะครับแล้วปิดเข้าไปปึ๊บกันน้ำได้ระดับหนึ่งนะครับเติมน้ำมันตรงนี้นะฮะสภาพโดยรวมสวยมากๆครับคุณผู้ชมครับคันนี้นะอ่ะเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องราคากันเลยดีกว่านะครับตัวนี้เนี่ยนะครับ ปกติแล้วถ้ารถเดิมๆปี สองพันยี่สิบสาม แล้ววิ่งแค่ สี่พัน โลแบบนี้ผมต้องขาย แปดเก้าเก้า แน่นอนนะครับผมจบไวแน่นอนนะฮะแต่คันนี้มีของแต่งด้วยร่วมหมื่นนะครับหมื่นกว่าด้วยนะครับขออนุญาตขยับราคานิดนึงเพราะว่าต้นทุนมาสูงขึ้นนะครับผมอันนี้ต้องเข้าใจกันนะอ่ะแล้วก็รถสวยๆหายากนะครับถ้ารถแบบล้มชนหนักแล้วมาบิ้วมาปรับสภาพก็จะไม่ใช่แบบนี้แน่นอนอันนี้คือสวยเดิมโรงงานแม้แต่ตุ้มปลายแฮนด์ยังแทบไม่มีรอยนะครับใครที่จะหามือหนึ่งเอาไว้ใช้งานเนี่ยแล้วจะมาแต่งเพิ่มหรือแม้กระทั่งเอาคุณซื้อแบบแปดเก้าเก้าแล้วคุณมาแต่งเพิ่มยังไงทะลุราคาที่ผมตั้งแน่นอนอยู่แล้วนะครับตัวนี้ผมขออนุญาตเปิดราคาแค่เพียง เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทคุ้มค่าแน่นอนครับคุณผู้ชมปี สองพันยี่สิบสาม ประกันศูนย์มีนะครับผมของแต่งเป็นหมื่นนะครับอ่าถ้าเดิมๆเนี่ยแปดเก้าเก้าผมว่าบอกเลยตรงๆว่าต้องไปแน่นอนแต่คุณดูถ้าใครจะมาแต่งอ่ะเนี่ย เนี่ยเป็นพันแล้วนะครับกล่องหลัง สามสี่ พันแล้วนะครับแหลกท้ายของมีคุณภาพอีกแต่คุณกลับจ่ายแค่ในราคา เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทโคตรจะคุ้มครับคุณผู้ชมครับบอกได้เลยนะฮะว่าคันนี้คุ้มจริงนะฮะ เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงนะฮะเหนือใต้ตกส่งได้ทั้งนั้นอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรเราก็ไปถึงนะครับส่งให้ถึงหัวกระไดหน้าบ้านท่านได้เลยนะครับผมอ่านี่เรื่องแรกเรื่องการจัดส่งเรื่องที่สองตรวจเช็คสกรีนยี่สิบจุดระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่นะครับเราเช็คมาให้หมดเรียบร้อยพร้อมใช้งานแบตเตอรี่อะไรพวกนี้ยังใสยังใหม่ยังกริปนะครับพร้อมใช้งานได้เลยนะฮะกล่องหลังสวยสภาพสมบูรณ์ถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมเอาไปพร้อมใช้งานนะครับบริการที่สามรับประกันตัวเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง Wolfper Bike เองอีกหนึ่งเดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับผมในสามบริการนี้ให้ไปในราคาแค่ เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทช้าอดแน่นอนครับคุณผู้ชมบอกได้เลยนะครับว่าคันนี้เนี่ยเทาแลมโบเนี่ยคนหากันให้ควักเลยนะฮะแล้วของแต่งแท้ท่วมคันแบบนี้ช้าไม่ได้เลยนะครับผมโทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า จองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ผมนะฮะ แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า ใส่ แอท ไซน์ หนึ่งตัว ดับเบิลยู หนึ่ง ตัวแล้วตามด้วยหก สาม ห้านะครับผมนะเรารับซื้อรับเทิร์นให้ราคาสูงด้วยนะครับรับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นมีทีมงานไปดูแลรองรับถึงหน้าบ้านต่อให้เป็นสุไหโกรกเราก็ไปได้นะครับผมเราให้เงินสดนะครับผมโอนเดี๋ยวนั้นตรงนั้นนะฮะหน้างานเลยไม่ต้องรออนุมัตินะแล้วให้ราคาสูงรับเทิร์นรับซื้อให้ราคาสูงนะครับผมรับรถถึงที่ไม่มีหักนะอ่ะโอเคนะครับผมส่วนอ่าช่องทางการติดต่อนะครับนอกจาก ไอ ดี ไลน์ ผมนอกจากเบอร์โทรศัพท์ผมแล้วเนี่ยก็จะมี Facebook Fanpage นะครับไปติดตามกันได้ที่ Facebook w o o p e r Bike ชื่อเดียวกับชื่อ Channel เลยนะครับเราจะลงรูปตัวอย่างให้ดูก่อนว่าคันไหนกำลังจะมาถูกตาต้องใจคันไหนสามารถแอดไลน์มาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมแล้วก็คันนี้นะฮะบอกได้เลยว่าช้าไม่ได้แน่นอนนะครับ เรียกว่าสภาพหนึ่งในร้อยช้างเผือกและเผือกจริงๆครับสีออกเผือกๆเทานะฮะแลมโบนิดนึงนะครับผมสวยงามมากๆคันนี้นะฮะใครได้ไป happy แน่นอนใช้ยาวๆแน่นอนครับโอเคนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนนะครับผมจองก่อนได้ก่อนนะรีบโทรกันมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ